คนใช้บ้านมึงเล่นไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
โอ๊ยเราขอโทษเราขอโทษ
เล่นดีๆหน่อยได้ไหมขอร้องอ่ะ
ถ้าเราไปรับเธออะแล้วขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะ แล้วขอจริงเนี่ย
เรื่องของกู
ทำไม
ติดของกูไหมล่ะนี่ไปเหี้ยอะไร
เขาเจ็บ เขาเจ็บ โอเคครับผมก็ วันนี้ก็รอดไปแป๊ะวันนี้ก็อยู่กับผม ไอ Pandax2 คนเดิมคนดีมีคนเดียวที่ดีที่สุดในโลกและรักคนดูที่สุดใน3จักรวาล จักรวาลมาเวลจักรยานอะไรต่างๆนานาแล้วก็จักรยานอากาศหน้าคนดูทีหนึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแกล้งอีห้อยเป็น EP ที่ 2 หลังจากกระแสตอบรับคลิปนั้นเนี่ยมันช่างดีเหลือเกินและผมเนี่ยก็รวบรวมหัวสมองของผมที่มันฉลาดกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แล้วมาคิดว่าผมเนี่ยจะจีบสาวในเกมเนี่ยเพื่อจะทดสอบอีห้อยเป็น EP ที่ 2นะครับว่ามันเนี่ยจะเคลืองแล้วจะร้องแบบคลิปนั้นหรือเปล่านะครับแต่ผมบอกเลยนะว่า EP เนี้ยหนักจริงเพราะผมจะเอาอีแบมมาปั่นจะเชิญอีแบมมาเล่นเกมผมใช่ไหมแล้วผมจะชวนแบบห้อยเล่นเกมกันมานั่งนี่สินี่แล้วก็นั่งนี่ปุ๊บแล้วพอมันเข้ามาเล่นเกมผมใช่ไหมผมก็ให้เชิญไอแบมมาด้วยแล้วก็บอกเอ้าตัวละครลับคนนั้นแม่นพาย
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ
เอางี้ถ้าคนดูพร้อมที่จะไปรับชมคลิปแล้วผมขอคนละ1ไลค์แล้วผมจะโทรหาอีแบมเลยนะครับ เราเพื่อนทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ได้ท้ากูรอมึงไง
โอ้มึงพูดเบาๆดิเฮ้ยทุบสักทีไหมมึงเนี่ยเอางี้ไอแบมคลิปเนี้ยกูขอแบบมึงใส่อีห้อยแบบยับเลยได้ปะ
ว่า
เอาได้ปะได้ปะ
เออ
ใส่แบบตัวละครลับอะไอแบมแบบใส่แบบหนักเลยอะโอเคป่ะเพื่อนแบบมึงบอกว่าแบบมึงยังไงวะแบบมึงอะเอาจริงเธออะมาคบกับเราก็ได้นะแบบว่าเราเธอไม่ต้องไปแบบว่าตามอะไรมันหรอกเธอแบบมาคบกับเราเราอะสวยบิ๊กบึ้มอะไม่เหมือนแบบแบนแฟบปากห้อยอะโอเคป่ะแบบ พอเพื่อนพอ ไอแบมคลิปที่แล้วมึงทำมันร้องอะถ้าคลิปนี้มึงทำมันร้องได้อะกูจะให้คนดูกลับใจและไปรักมึงตามกดติดตามและกดไลค์และติดตามน้องแบมบื้อเอางี้เดี๋ยวกูเชิญมาในเกมทีไหมเพื่อนเออเข้าเกมไว้เข้าเกมไว้ประมาณ2 นาที
กูเข้าแล้วรอแล้ว
อีโด เฮ้ยเจอกันเพื่อน
2,000 years later.
ตอนนี้อีห้อยมันอยู่ห้องนู้นเหมือนเดิมผมต้องพูดเบาผมยังไม่เชิญอีแบมนะครับผมจะเชิญไอ้ห้อยมาก่อนห้อยเล่นเกมกันอะไรอย่างงี้โอ้ย เล่นเกมกันมาเล่นเกมมาเล่นเกมกันอยากเล่น Free Fire อ่ะอยากแบบ Free Fire เพอหาหน่อยเอาเฮ้ย เค แต่งตัวไปไหนอ่ะเค โอ้ยโอ้แล้วแต่ว่ะ
โอ้ยก็แป๊บนึงดิ
เป็นอะไรเนี่ย มึงเสียงดังทำไมเนี่ยไปนั่งนี่ข้างหลังนนจะได้บอกยิงโง่อยู่เฮ้ย เดี๋ยวห้อยเขาเกมได้ยังอ่ะ
ก็แป๊บนึงดิ
เฮ้ยเดี๋ยวอารมณ์ไม่ดีเป็นเมนหน่อยเกมได้ปะ
ก็บอกว่าแป๊บ
เฮ้ยเขาเกม ดิหวานานจังหวะอยากนั่งใกล้ๆไงห่างมือห่างตีนอ่ะถ้าเวลาเล่นโง่ๆก็ยันแม่งอ่ะเปี้ยง เย็ดโปรไฟล์เท่ไปปะเนี่ยเราอ่ะเกินเย็ดแต่งตัวเหมือนสกอยเด็กน้อยแถวบ้านกูเลย มันไม่มีตังค์ซื้อชุดอ่ะไปไปไปกดซีซีตะเกียบ ตัวละครลับคนนั้นแมนพายเหรอเธอ
อืม
คิดถึงเหรอป้า
คิดถึงดิ
เธอทักทายคนใช้แล้วหน่อยดิเหรอคนใช้เรามาเล่นด้วยด้วย
เอ้า ควรใช้เหรอเนี่ย
ก็อีนั่นไงอีห้อยอ่ะที่มันอยู่ในคลิปอ่ะแต่ว่าทำมันก็แค่นั่นในคลิปอ่ะพอนอกคลิปก็เป็นเหมือนหมารับใช้อ่ะ
อ๋อ
เออ
ฮะสวยตรงไหน
โอ้ยเกินแบมพูดเกินว่ะมันอยู่ข้างๆเนี่ยแบมใจเย็นดิ
ก็ไม่กลัวหรอกสภาพตัวมันอย่างกับขี้กา
โอ้ยเกินแบมเกินอันนี้ได้รับไม่ได้จริงอย่ามึงก็พูดให้พี่กูเกินว่ะที่รักไม่เอางี้กูถามมึงตามตรงเลยมึงเคยคิดแบบจะชอบกูบ้างไหมแบบนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะ
ชอบดิ
อุ้ย
ชอบมา
เอาเสียงตัดเลยเอาเพื่อนมาเล่นด้วยนะใช่ปะเอาเพื่อนมาเล่นด้วยได้ปะก็เพื่อนมันอยากเล่นด้วยเนาะโอเคแบม เดี๋ยวด้าแบกเองนะตอนเนี้ยใช่ปะ
โอเค
โอเคฮะที่รัก
ครับ
แต่ออยมันเล่นไม่ค่อยเป็นนะแบมแบกมันหน่อยแล้วกันมันไม่เก่งอ่ะไม่เหมือนแบมเลยทั้งสวยทั้งเก่งอ่ะแบมมีอะไรดี
อ๋อ ได้ได้ได้
แบมมีอะไรดีกว่าไอออยนะอีกอย่างหนึ่งของใหญ่อ่ะ
ก็คงจะเป็นนั่นแหละ
อ๋ออย่ามันไม่มีอะไรดีเลยอ่ะเอาความจริงเลยอ่ะนะ หัวหนึ่งครับ
ใช่ แฟบกว่าเฟส
แฟอุ้ยแฟบอะไรมันก็หน้ามันก็น่ารักอยู่มั้งแบมคนดูก็บอกว่าน่ารักหรือว่าคนดูเขาอวยไปงั้นวะ
น่ารักอะไรกูน่ารักก็อีก
เว้ยปากห้อยๆเนาะแบมเนาะ
เออปากก็ห้อย
<laughs> หน้าก็โง่อะหน้าแบบโง่ๆเลยอุ้ย ตายตายตายโอ้ยแบบเองว่าเราสองคนนี่แบบควรไม่เหมาะสมที่จะเป็นเพื่อนกันไหม
ใช่ควรจะเป็นแฟนมากกว่า
เฮ้ย
จะเป็นมากกว่าเพื่อนนะ
อยากเป็นมากกว่าเพื่อนเลยอ่ะเพื่อน อุ้ยเก็บมันอ่ะ
แล้วสรุปนี้มีใครกันแน่เนี่ย
มีการเก็บคนนี้เหรอเอาจริงไม่ใช่มันไม่ใช่พี่แล้วมันใครไม่รู้แม่เก็บไปจากถังขยะมั้งแม่ไม่รักมันหรอกรักแต่เราอะธรรมดามันไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราทำคลิปทำอะไรแบบหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวไงดูมันดิเรารักตายเลยน่ะตายอีกแล้วโอ้
อืม อ๋อ ดาวอีกแล้ว
ดาวอีกแล้วตลอดเลยแบมเบื่อปะ
เบื่อเล่นอะไรอ่ะ
เออเล่นไม่ตั้งใจเลยเนาะแบมเนาะถ้าอย่างงี้ไม่ให้เล่นด้วยแหละ เฮ้ยแบมเราตายว่ะไม่เป็นไรเนาะคนเราผิดพลาดกันได้ใช่ไหมเพื่อนเราไม่อยากเป็นเพื่อนเราอยากเป็นพวกแบบว่ายังไงอะแบบคนของใจอะไรเงี้ยจะได้ไหมอะเฮ้ยเรา
ได้เสมอ
เอ้ย โอ้ย
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
เต็มเลยเมื่อกี้มันวิ่งไปตายไงเราจะมาช่วยอะเนาะโคตรภาระโคตรถ่วงอะ
อืมเบอร์สองนี่ถ่วงกันเลยนะ
น่าเบื่อว่ะ ในจริงปกติเราเล่นกันสองคนแบบเราไม่แพ้เลยจริงปะ
ถ่วงยังเลยเนี่ยก็เอาเกมไปเลยเนี่ย
อุ้ย โอ้ยก็รอเกมเลยเหรอยิงมันเลยยิงมันเลยเนี่ย
อยู่ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร
เอออยู่แบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยปกติแม่งไม่น่าไม่อยากให้มันเกิดมาเป็นพี่หรอกนะความจริงเลยอะแล้วแบมเหมาะจะเป็นแบบถึงแบมไม่ได้เกิดเป็นพี่เราแล้วแบมเกิดเป็นแฟนเราได้ไหมอะ
ได้อยู่แล้วเว้ยเราดาว
เอางี้เราถามจริงนะแบมเรารู้จักกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่รู้ก็นานอยู่นะ
เราอยากคิดถ้าเราบอกว่าเราคิดกับเธอเกินเพื่อนอะ
เราก็คิดกับเธอตั้งนานเรา
เธอมีแฟนไหมตอนนี้หรือว่าเธอมีคนคุยมีอะไรไหม
ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็ไม่มีนะไม่มีใคร
เล่นดีๆได้ปะทำทีมแพ้อีกแล้ว
คนใช้บ้านมึงเล่นไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
โอ้ยเราขอโทษเราขอโทษ
เล่นดีๆหน่อยได้ไหมขอร้องอ่ะ
เออเล่นดีๆหน่อยได้ไหมมันบอกเนี่ยเป็นไรแล้วเมื่อคืนน้ำลุงคือน้ำลายโอ้
ไม่ทันทีเลยที่นี่ปัญญาอ่อนหล่อนแม่ไว้มั่งไอ้ควาย
เฮ้ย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 ใส่รัวเกินปากดีไปปะเป็นไรอ่ะ ทำไมโดนด่าแค่นี้รับไม่ได้เหรอ
เสือกเหี้ยอะไรด้วยมึงโดนด่ามึงเสือกมึงหล่อมั่งมึงเหี้ยมั่ง
เฮ้ยปากดีเกินปะ เกินแล้วจริงแล้วมาพูดกับหัวหน้างานแบบนี้ได้ไงวะพูดกับเสาหลักของครอบครัวอย่างเงี้ยได้ไง ฮะ เนี่ยเล่นก็ไม่เอาไหนดิ
กินเราปะล่ะ
โอ้ยแล้วเธอกินอร่อยไหมอะ โอ้แล้วเธอต้องจิ้มกับอะไรไหมอะ
ไม่ต้องหรอก
โอ้ย
แซ่บอยู่แล้ว
โอ้ย
แซ่บกว่าไอ้คนใช้บ้านเธออะ
โอ้โห ปากมันแบบห้อยๆอะเนาะเธอเนาะตบแม่งอะ
ใช่ปากห้อยมากเลย
เออเอาตรงแบมว่าแบมกับมันอะใครสวยกว่ากันคำเดียวเลย
ก็ต้องแบบอยู่แล้วไหม
โอ้ยเกิน
นั่นเอาอะไรมาสวยนะปากก็ห้อย
โอ้
ขี้ก้างก็ขี้ก้าง
โอ้ โอ้ ไอ้หยอกไม่โอ้หรอก
มึงจะมาจับ
อุ้ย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  ดูดิเธอมันทำร้ายร่างกายเราอีกแล้วเดี๋ยวแม่เรากลับมาเราจะฟ้องแม่เราเลิกเราเลิกเป็นเพื่อนกันได้ไหมเราอยากเป็นอย่างอื่นมากกว่าอุ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธออะ
จะมาเป็นแฟนปะล่ะ อ่ะก็เธอไม่มีแฟนไม่ใช่หรอมีแค่คนใช้น่ะ
พูดอะไร ไม่มี ไม่มีเอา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 
ตายตายตายเลย
เอา
อะไรย่าเล่นอะไรย่า
เออเล่นอะไรเนี่ยไม่เอาไหนมาไหนเลยอ่ะ
ก็รอเกมไปเลย
ก็เราเกมไปเลยไป
อะไรอ่ะ
หัวเราะทำไมอ่ะ แบบคัดเล่นกันเล่นกันเล่นกันสองคน
เฮ้ยก็ไปเล่นกันสองคนนี่ก็ไปเล่นกับมันดิโอ้
เล่นกัน เล่นกันสองคนนะเล่นกันสองคน
โอ้ไม่เอา
ไอ้เจ๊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 อะไรวะ
โอ้
ที่รัก ทำอะไรอ่ะ โอ้ยเจอใจจะขาดด้วยเกินไปหรือเปล่า เอางี้ เราขออะไรที่อย่างนึงถ้าเราไปรับเธอเราขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะ แล้วขอมีอ่ะ เอ้ยขอนอนตั้งหน่อยดิ เดินไปมาตาลายปะ เอ๊ะ
มึงจะยุ่งยี่หน่ะเนี่ยสัตว์
เจ็บไหม เออขอโทษยังเนี่ยเจ็บนะเว้ย โอเคเพื่อนเดี๋ยวโทรไปใหม่เดี๋ยวทำสังเกตการณ์ปะไอ้ดูผู้ชายได้ไงไอ้ดูผู้ชายได้ไง
โอ้ย
ดูผู้ชายไม่ได้
เรื่องของกู
ทำไม
ติดของกูไหมล่ะเนี่ยนี่เป็นเหี้ยอะไร
เจ็บ
เป็นเหี้ยอะไร
เอาอะไรร่างกายทำไมเนี่ยโอ้
เหี้ยอะไร
โอ้ โอ้ ไปแล้วสอบ แม่กูตามมาแก้ไข โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เจ็บตัวไปนิดหน่อยนะครับ คนดูก็เพื่อคนดูอะครับ เจ็บตัวเจ็บแขนเจ็บอก โดนถีบเกือบโดนหน้ากูแต่ก็ไม่เป็นไรอะครับเพราะรักคนดูอะ ถ้าชอบคลิปนี้ 5,000 ไลค์เหมือนเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอเป็นว่ามันก่อนแล้วกัน